คุณครูบอกว่านี่คือมือของเรา ถ้ามือเราโดนเก้าอี้ทับแบบนี้ มันก็จะเป็นสภาพนี้
直接。
คุณครูบอกไม่ต้องตกใจไป เพราะนี่มันทำมาจากน้ำแข็ง เขาเห็นที่คุณครูสอน เขาจึงลองทำตามที่ครูสอน เขาตะโกนร้องเสียงดัง ครูถามว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าไม่เป็นไร คุณครูบอกว่า อย่าเอามือไปใส่ไว้ในช่องประตู เพราะถ้าโดนหนีบ มันจะเป็นสภาพนี้ คุณครูบอกว่าพวกเธออย่าถือมีดเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นแบบนี้ ชายหัวจุกรีบวิ่งมาหยิบชิ้นส่วนที่ขาดกิน ครูเห็นแบบนั้นก็ช็อกไป 3 วิ ครูถามนักเรียนว่า มือเราสัมผัสสิ่งนี้ได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ครับ เด็กแว่นจึงถามว่า ถ้าเราสัมผัสแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ครูบอกว่าถ้าเราสัมผัสมัน เราก็จะโดนไฟช็อต เด็กหญิงจึงบอกว่าคุณครูอย่าสัมผัสมันนะ เดี๋ยวโดนไฟช็อต ครูจึงบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะครูไม่ได้เสียบปลั๊ก แต่เมื่อครูเอานิ้วจิ้มลงไปเท่านั้นแหละ